สองหยอดบ่งามดอก สามไหมสามสี่ มาเก็บจ้ะนี่พ่อ มาก็ได้ถือกล่อง จะเก็บหล่น
พูดดิแม่ว่าตัว
เออ มาเก็บนี่
แต่ตามแนวนี่ไข่อยู่นี่ ไม่ได้กอง ไม่ได้กองเนี่ย เอาตัวพี่ โอ้ยบางแน่พี่น้อง บักไฟปีนี้ บักไฟป่าเว้ยสุดยอดเลย พี่ ขาแข็ง ผลไม้ป่าปีนี้อลังการเด้อพี่น้องเลย
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องทุกๆคนทั้งในประเทศและต่างประเทศ พบกันวันอาทิตย์จ้ะวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์หกแปดเนาะจ้ะ มื้อนี้เขาป่าจ้ะพี่น้องขึ้นเขาเนาะจ้ะ มาละหา นำหาเบิงดอกคอนแคนอีกเลยจ้ะพี่น้องมื้อนี้ สิสุกสิมานบ่เนาะ
แม่น
ไปพี่น้อง
ไปหาไปหลุดน้ำกันเบิ่งมานี่ ว่าสิโศกสิมานบ่ สิพ่อได้เก็บอีกบ่ เอาใหญ่เนาะ
เห็นแล้วบ่
มามามาเอา
มันหาง่ายอยู่หย่อยามนี่เนาะมัน มันเหลียวเห็นเนาะ
ทางข้างนี่มึงผู้เอา เรื่องที่ไหน
ไหน เออ พูน เด็กงามงามเลย
แต่ว่านี่เป็นแต่งาเนาะ
แม่น แต่งานจะไม่ได้ปอกเนี่ยรสชาติกับหวานคือเก่าจ้ะพี่น้อง
เออ
ไปไปต่อ ผมมาสุนันคนได้หลายเติบได้เขียวนี่ ฮะ พี่ยัง
มาทางพี่มาทางพี่
พี่ยังเดี๋ยวเห็นอยู่เนาะ เดี๋ยวไกลๆก็เห็นนะ
มันยังหลงเหลืออยู่ พูดดิ พูดพูดพูดนี่
บ่ พอได้เก็บอยู่จ้ะ
เออ นั่น
โอ้ เอาไปนี่ก่อน
อยู่แต่ห่าง
พอได้เล่มอยู่
มาพี่มาพี่
เป็นหนึ่งหนึ่งสิปลาก็เสียบได้จ้า พัดก็ได้จ้ะพี่น้องพัดใส่หมูใส่
พี่นี่ เอา
พัดใส่หมูใส่กุ้งได้เบิด เฮ็ดได้เบิดจ้ะพี่น้องเฮ็ดอาหารได้เบิดแต่ว่าต้องเฮ็ดสุกนะ ต้องเฮ็ดสุก
เฮ็ดดิบบ่ได้มันคัน
แม่นกินดิบบ่ได้มันคัน กินสุกอย่างเดียว เฮ็ดสุกสุก
เนาะ
อันเดียวหยอดหนึ่งพูน
เนาะ นี่ดิ ตัวนี้ให้
นี่เดียวหยอดหนึ่ง
เนาะ
นี่ต่ำ
นี่
อีกหยอดหนึ่ง
เฮ้
นี่ข้างหน้าที่ตำนี่หน่อย
เออ
เอาเบิดหล่นคุณ หลายหยอดอยู่ตัวละ
หลายอยู่
หุ่
พูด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 หลายหลาย
นหุ่นหลายหยอด
หมานละบาดเบิ่งแน่น
มันมันมัน
พี่พี่ทั้งสี่ก็มี เอาพี่ก่อน
เอาหยอดบ่อันปานไหนเนาะ
เออ
หยอดสมิธก็พอดีเลยพี่น้อง
พูดพูดทั้งฝุ่นแม่นเบิด
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปหันกล้องหันกล้องฝุ่นแม่นเบิด
นะคะ ค่อยๆก่อน
มาย่ายมาใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
หันกล่องค่อยๆก่อนพี่น้อง
โชคมันมานั่นล่ะพี่น้องเอ้ยมัน
นี่น้องแห้งว่าลายตาอยู่
เออ เอาใจเย็น
นั่นละเพื่อนๆก็แมนไต่ก็แมน
นี่
โอ้ขนาดเขามาเอาเหมือนนั้นยัง เขามาเอาเหมือนนั้นก็หลายเติบเด้เป็นกำผลอยู่นี่ ผุนทั้งเถิงผุนทั้งเถิง
โอ้ยเนาะ เขาก็หาอยู่เด้แล้วเขาคือบ่มาทาง
ค่อยละมา
โอ้พี่น้องเอ้ย
มาทั้งไต่บันเดี๋ยวเด้อ
มาพี่ มาพี่แม่นหมดตัวนี่
นี่โอ้ย
สองสามโอ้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 
โอ้
นี่
พี่น้อง ผุนทั้งเถิงทั้งเถิงสอง
เอาเท่านี้ก่อน
เออ
เอาไปเรื่อยครับ
คุณดิแม่นว่าตัวนี้
ทำคะแนนไปเรื่อย
มาแล้วพี่น้อง
มานมานมาน
มันพอได้อยู่เนาะ เสียบเด้อจ้ะ เป็นผักปลาที่ที่เสียบก็มูลไปเนาะ
เอ้ย
ผักปลานี่
สุดยอดเลยมาเอาเท่าพี่
คุณเดชข้างหน้าคุณคุณเดชพญาพรคุณ
พี่ ใช่ล่ะ
นั่นบอกคุณ
พี่เอาเท่านี้ก่อน มา
ละ
มา
โอ้มวนเลย
นั่นเห็นบอกพี่น้องเอ้ย มือนี่มือโศกมือมันนี่เลยตัวเนี่ย
ก็แต่เขาปลาก็เห็นหลุดเนาะ
เออ มามาเท่าพี่ อีกนิดนึงละฟองมา นี่ นี่
เจ้าเดี๋ยวมาเก็บว่าก็ยังมาอยู่มัน ก็ยังพอเขาจะเก็บอยู่
ที่ได้เต็มกำเลยนี่ ไปไปทางฝุ่นมา
เอาผลบ่มีบ่
มา ตามมาตามมา
เขาเก็บเหมือนนั้นโอ้ยแต่งามๆเด้
นี่เด้นี่ นี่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 ต่ำๆนี่ มา
ข้างในว่ามีบ่
สอง
สองบ่
เออ
เออ งามดิ โอ้ยมานมาน
เมื่อนั้น ได้เกือบเต็มตาได้หน่อมามึง
แม่ลิลิงาลิยังมาแน่นะพี่น้อง
โอ้ยลิยังมันออก ถ้าเอาทั้งกลางนี่โว้ยเต็มตาไว้ มันกินบ่ได้ครับ
มันออกกลางเนี่ยนี่มันมันสิกินง่ายแบบว่าห้ามบ่ได้ปอกออกนะพี่น้อง พี่น้องก็คอมเมนต์ถาม มาทั้งเพจทั้ง YouTube ก็หลายเลยจ้ะว่าเฮ็ดจังไดกิน เอาไปลวกกินกับแก้วก็แซ่บจ้ะพี่น้อง เอาไปพัด ก็ได้แกงใส่ปูใส่ปลาก็ได้เบิดจ้ะ แกงใส่หยังก็ได้จ้ะพี่น้องแกงขึ้นเอาใหม่นี่ก็ได้
นี่ดินี่ดิ เอาตัวนี้ นี่เรื่อยๆก็อยู่
เออ โอ้อยู่นี่แหละพอเอา
นี่
พอเก็บก็เด็กหน่อยอู้เหมือนนั้น เก็บมวนแห้ง นี่จะยาวๆ
ไปเนี่ย เลาะมึงอีกนี่เป็นปลาได้นี่ทายพี่น้องมึงเป็นปลาเลย
เราไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง เป็นปลาเลยจ้ะคุณ คุณข้างล่างอยู่พี่น้อง
ปลาที่เป็นแค่
จังว่า อันดูแลรักษาไฟ
เออถ้า
ซอยกันจ้ะพี่น้อง
ถ้าไฟไหม้นี่ตายเบิดเลยพี่น้อง
อืมไฟใหม่ก็ก็บ่ตายหรอกแต่ว่ามันถึงบ่ได้กิน หลายปีมันสิปงใหม่อยู่
มัน มันตายแต่ว่ามันหักปงใหม่
แม่นบ่ได้กินไว้
เอออีกสามปีสี่ปี
เสียสิใหญ่เนาะ
โอ้ยเสียเสียอยู่แบบนี้ อันนี้ครับ เขารักษาไฟ ไฟใหม่นะ มันก็อะไรกินออกดอกให้กินทุกปีทุกปี
ขึ้นมาป้าก็เบิ่งไฟเบิ่งหยังของแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปละบาน
นี่บ่ทุกคน
ไปมาไป
ไป
นี่ดิ
โอ้
นี่นี่
กลางเหงาซั่น
นี่เอาสักทีก่อนสิ นี่อุ้ย แง่มานี่ โอ้กลางมันไงเลยพุ่น
โอ้ย
พุ่น
ปุ่นแบบงามเลยพี่น้อง
พุ่น พุ่นมาอีกอีก ค่อยค่อยย่าง ไว้เก็บก่อนอย่ามันหัก โอ้ย นี่แต่กลางใหญ่เลยนี่ มึงเนี่ย เอาที่เอาที่ ถ้าออกก็ออกเป็นหมองเป็นบอลได้เพิ่นนี่
อันนี้เนี่ยงาน
เออ นี่นี่
ก็เดี๋ยวเรียนนี่เนาะ
เออโอ้ ไปทั้งพี่ มามาน้องอยู่นี่ ไปที่นี่ก่อน นี่เรื่องมันผ่าน ลายเลยนี่
ว่าแต่บ่
ว่าน่ะ เอ้า เจ้าปิดบาด ปิดใส่กลางปิดกลางมัน
ไอ้ขอนยางขึ้นไปเบิ่งอยู่เถิงจ้ะพี่น้องมองเคยออก นี่ให้ขอนยางมากับหอย ตัวงามงามตัวมุกมุกเลยนะ อุ้ยกลาง กลางใหญ่แห้ง โอ้ยพี่น้องเดี๋ยวดู มองบ่ถึง อุ้ยกลางงามเลย นี่เด้ยางมาอีกกระพออีกแล้วพี่น้อง กลางยาวเลย อุ้ยสองเลย สองสอง บ่ได้อยู่จ้ะ มาหาตะกี้บ่หนีเลยพี่น้องบ่เห็น ขึ้นมาใหม่บ่ นี่ก็สองหยอดจ้ะพี่น้องนี่ งามๆเลย โอ้ยอย่าก่อนได้ลายหยอดได้เลย นี่เด็กสองเลยนี่ โอ้ย นี่ โอ้ย หยอดนึง เป็นหยอดงามๆเลย ประสองงามๆเลยจ้ะพี่น้องโอ้ย เดี๋ยวห้าหก โอ้ยพุ่นน่ะพี่น้อง พุ่น มองเดียวเลย บอกอีกแล้วจ้ะพี่น้อง ไก่สีบานน่ะดอกนี่ ไก่ละพี่น้องไก่สีบานบ้านแล้วก็ คูได้บานนี่ เอ๊ะหยอดหนึ่ง ไปไปอยู่พ่อ หยอดแต่กลางพันนี่หยาหยาเนาะ
เออนั่นว่าท่านยาวถึงข้างหลัง ข้างหลัง
บ่
นี่เด็กไก่
โอ้ ฝรั่ง ปุ่นตัวหนึ่ง
เออตายก็คือพ่อเด็กเกิดขึ้น
พ่อได้เก็บเดี๋ยวเลี้ยงจ้ะพี่น้องที่พ่อได้กินอยู่ดอกคือ
ที่นี่ กลางผู้ดีงามเนาะ
แม่
อืมเนาะ
โอ้มีเนาะ เราเบิ่งอีกจะข้าวกันจ้ะพี่น้อง พาไปถือปลามัน เจ้าหนึ่งยายก่อนพันนี้มาหาเสียเลย ยังมาไกลเติบ กำลังเพาะจ้ะพี่น้อง ต้นน้ำตั้มก็เป็น
อืมบางคนที่เป็นนั่นนะเจ้า
อันเพิ่นสิออก อันเพิ่นสิออกดอก
อืมนี่ก็
เก็บมาเลย
อยู่ข้างทางนี่เนี่ย
อืมมองงามพันได
เขาว่ามันบ่หลายเขาบ่เก็บเอา
พอกระเถินดิ
เออเขากระเทิน เขากระเทินเขาก็บ่เก็บเอาเด้
หยอดช่องหยอดทีดิ
เออ
โอ้เนียนบ่พุ่นไปไกลพุ่น
เออ
อืม แม่นี่ตัวละ
เออแม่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  นี่ดอกงามจัง
แถวนี้ต้น
ได้เลย
แถวนี้ต้นมันอยากห่างๆกู
เออ
เขาไปเลิกแห้งก็บ่กล้าไปได้พี่น้องทางพุ่น เขาไปทางพุ่นก็บ่กล้าไปปานใด
เก็บอยู่
ไปเรื่อยอยู่ติ
เออไปเรื่อยๆอยู่สิ
ให้มีอยู่บ่
เออ
ฮะ
เออ เออสองอัน
ไปดิ หยอด มีหน่อยก็หวานให้เกาจ้ะพี่น้อง หยอดหน่อยหยอดใหญ่หวานเบิดจ้ะมีรสชาติคล้ายๆคือกันเบิด ก็ได้เลี่ยมอยู่ละ
นี่เด้อ
เดี๋ยวข้างในผมไปเอาดิ
สอง
เดี๋ยวอันนึงข้างหลังของผม เป็นเรื่องที่ปูจะปลากระเสียบจ้ะพี่น้องมันหวาน
โอ้ ยังไงตัวล่ะ
คุณดิ
ไป
พี่ข้างพี่ ข้างพี่
ก็ได้เก็บอยู่เนาะ
อืม
แต่ว่าหัก
มันอย่าง
ยอดไม่อยากได้ปานใด
มันบ่อย่างหมกปานใด
เออ
สองหยอดนั่น สองหาง
ยอดเลย
อืมขึ้นมา
นี่อีกบ่บาท
หมดแล้วหมดตรวจมันนะ
เอา
โอ้ยกำหนึ่งจ้ะพี่น้อง
เอาไปปิดบาท เอาไว้ก่อนปิด
ปิดใส่กระตาก่อน ออกมายางน้ำทางเด้อ ไป ออกมายางน้ำทางก่อน นี่ก็เป็นทางจ้ะพี่น้อง ทางคนเที่ยว แต่ว่าเส้นนี้ใหญ่กว่าไม่ค่อยได้เที่ยวนี่ ไม่ได้เที่ยวเส้น มีซีรีส์เลย ปลาบรรยากาศ ทางป่านี่แหละพี่น้อง แต่กงใหม่กกตอก ต้นจำๆเลยพี่น้องเลย
เอามา ให้ยายก่อนเก็บบาด
ฮะ ฟางเก่าเนาะ
แม่น
ฟางเก่าหลายแห่งที่ไกลฮะ
พี่กายก็มาเก็บอยู่แต่ว่า
บ่เบิดท่านหลาย
บลาลาบ่ได้มาเก็บบาด
ท่านหลายเนาะ
มันหลาย
ที่ไกลหลายแห่ง
จังซี่ที่มันสิเหลือเนาะ
อืม
ถ้าคนมามาเก็บ มันเหลือหลายเลยพี่น้อง ฮะ
เดี๋ยวหลายอยู่แล้วใช่ไหม
นี่บ่
ยังเห็นอยู่ที่เลย ไม่ต้องเห็นอยู่เลย
พูดเด้พูด
เออ
เห็นบ่
ฟังเหงาเลย
อ๋อ
อุ้ยคุณน่ะ
เนาะ
จังสีที่มันหลายๆเนาะ
ผ่านผ่านพูด ไปเห็นอยู่พูด
ไป โอ้ไหนเลย น้ำน้ำโอ้อันนั้น เกลืออันนั้นเกลือกอยหลายนี่
เครือกอย เครือกอยเนี่ยน้ำก็อันตรายกันเถอะพี่น้อง
เกลือนี่เกลือกอยหลาย
เอ้ย สุดยอดเลย
อืม ปลากอยค่ะพี่น้อง
ไม่เคยมาเอาไก่ปานนี้เลยเนี่ย
นี่มันไก่มันจะมา เอาเทียวัด
เอาเลาะๆไปใส่วัด
อืมนี่ก็เห็นหลายอันเลย อันนี้นั่นดิ
นี่ล่ะ ไปไปเอา แต่เห็นก็ไปเอา ได้ล่ะ
กลางเก่ามันหลายฮะ
เออ
เนาะ
พี่กายเขาบ่ได้มาเอาเด้
มาอายุมาทีเดียว
เออมาทีเดียว
หาเบิ่งอีก
ไป ดูน้ำกันมึงพี่น้อง
ไปทางคน
เขามายามใดก็บ่ผิดหวังเด้มึงนี่ ไปทางไหน
หามัน จะหามันคนละ สองหยอดมันงามดอก สามไหมสามสี่ มาเก็บจ้ะนี่ค่ะ มาก็ได้ถือกล่องมา จะเก็บหล่น
พูดดิแม่ว่าตัว
เออ เอาเก็บนี่
ตามแนวนี่ไข่อยู่นี่ มันได้กอง มันได้กองหยา เอาตัวพี่
มีบ่ทางคน บ่ละบ่
อ่ะ
โอ้ยอยากงามเลยเนาะ
แม่น ไปเลาะมึงอีกบ่
ไปยางมากก็มาเห็นก็บอกไฟจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งที่ละหน่วยเนาะมันกำลังสิเป็นหน่วยจ้ะพี่น้อง
ตุ่มพี่น้องเลย
พุ่น
โอ้ยดกผัก
เบิ่งที่ละพี่น้องหน่วยไฟพุ่นนะ
ปีนี้
หลายอีหลีพุ่นนะ
อลังการครับไฟป่า
อลังการบอกไฟป่าค่ะพี่น้องพุ่นนะ หน่วยมันนี่พี่น้องมันเป็นดอกได้นี่หน่วยมันนี่หน่อยมันน่ะนะ โอ้ยเกิดหน่วยใหญ่สิกระดกคัก ตัวนี้นะพี่ใจก่อนเคยขึ้นแต่กี้หลายปีเลยเนาะ
แม่นดกจังซี่แล้วเนาะ
สอง สองสามปีแล้วอุ้ย
บ่สามปีแล้วปี
สุดยอดเลยพี่น้องไฟป่าปีนี้
สี่ห้าปี
อืม
โอ้ยเอาไว้พาพี่น้องมาเก็บอีก
ที่พาพี่น้องมาเบิ่งตอนมันสุกเนาะ
หวานได้ตุน
เออต้นหวานนี่พี่น้อง บ่สูงปานใดเนาะ
แม่นบ่สูง
อยู่ในใจเขาจ้ะพี่น้อง พากันขึ้นมาเลาะมาเรื่อยๆเนาะ
แม่น
ย่างมาเรื่อยๆปะ
ไปเลาะไปเบิ่งไปเรื่อยๆ
ปีนี้หมากใหม่ดกแห้งพี่น้อง หมากใหม่ หมากม่วงหมากมัน ผลไม้ละผลไม้
โอ้ยเบิ่งแน่พี่น้อง บักไฟปีนี้ บักไฟป่าเบ้ยสุดยอดเลย พี่ ขาแข้ง ผลไม้ป่าปีนี้อลังการเด้อพี่น้องเลย บ่ทันใหญ่คักเด้พี่น้อง แบบสวยงามเลย หมองป่าเฮ็ดพอดีพี่น้อง พอดีละมาเก็บเห็ดก่อน มันสุกก็ได้กินเลย พี่มีหลายรุ่น เอา อุ้ยใจก่อนยางมาขางทางมัน พูนกลางบางไงเลย มาเบิ่งไกลๆเออ ไปนี่ย่างขากลับไปได้ใหญ่เนาะ
อืม
ขากลับเมื่อแหละ
อ่ะ โอ้ยน้องพี่น้องมาสรุปยอดผักของเฮาจ้า ไอ้ก่อนพ่อเด็กอันนี้ได้นี่ หมวดใส่กระตาโลดนี่
ในตาเนาะ
ในกระตากะ
ในกระตากันยัง
สีหนึ่งหนึ่งใหญ่พี่น้อง เสียไปหนึ่งเสียปลาจ้ะเนาะ
แม่น
หาไปหนึ่งเสียปลาจ้ะพี่น้องซื้อปลามาหนึ่ง เอาเสียปลานี่สิแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย เอากะสีลาพี่ลาน้องเลยเนาะ
แม่น
เมื่อยพี่น้อง
ช่วยล่ะ
ย่างไกล
มันสิคำ
เอาคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ได้จ้ะพี่น้องกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องหนูกร Channel มื้อหน้ามาลุ้นกันต่อจ้ะพี่น้อง ไปหากินแนวใดแน่เนาะ
แม่น
ในช่วงที่อากาศนี้ แห้งแล้งจ้ะพี่น้อง ปลากะบ่ทันได้ไปหามึงอยู่เนาะ จะจังไดล่ะ
ก็บ่แน่นะมื้ออื่นอาจสิไปหาปลาก็เป็นเนาะ
แม่นเพราะว่าบ่ได้ไปโดนละพี่น้อง
ไปปรึกษากันก่อนคุยกันก่อนกับยาย
เอาคลิปนี้ก็ขอบคุณที่หลายจ้ะพี่น้องสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ